ตรัง FM 91.25 MHz รับฟังออนไลน์ได้ที่ www.trangradio.net
น้ำบ่อช่วยให้คนสดใส น้ำใจช่วยให้คนสดชื่น ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะ
เจริญพรแฟนๆรายการธรรมะสู่สันติทางช่องทาง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยทุกๆวันอาทิตย์ ทุกๆวันปลายสัปดาห์ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 โยม ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งที่พระสงฆ์องค์เจ้าได้ปฏิบัติ ศาสนกิจปฏิบัติสังฆกรรม เพราะว่าวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ก็ได้มาพบปะกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยก็ในช่วงข่าวโควิดนี้ก็มีข่าวดีโยม ทางวัดสาริการามเนี่ย มีข่าวดีขึ้นมาหนึ่งข่าวโยม เนื่องจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสังวรธรรมวิมล เจ้าคณะตำบลบ้านโพ เจ้าวัดวัดสาริการามเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ สูงขึ้นไปอีกจากเดิม ก็ปฏิบัติ หน้าที่ปกครองในคณะสงฆ์เนี่ยในอำเภอเมืองตรังเนี่ยปกครองคณะสงฆ์เนี่ยทั้งหมด 7 ตำบลคณะสงฆ์ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาโยมเป็นวันที่พระสงฆ์องค์เจ้าและสามเณรชีพราหมณ์อะไรก็แล้วแต่โยม เป็นวันที่ปวารณาเข้าพรรษาเนี่ยแหละช่วงนี้นิโยมที่เขาว่าพระเนี่ยเขานับกี่พรรษา บางคนนี่อาจจะสงสัยว่าการนับพรรษาพระเขานับยังไง เนี่ยการนับพรรษาเนี่ยส่วนมากเนี่ยเข้าพรรษา3เดือนอยู่จำพรรษาได้ครบเนี่ยเขานับเป็น1พรรษา เนี่ยวันเข้าพรรษาโยมเนี่ย ก็เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์เถรวาทเนี่ยจะได้อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดระยะเวลาทั้งหมดเนี่ย3 เดือน ตามที่พระวินัยได้โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือภาษาปากเนี่ยเราอาจจะบอกว่าจำพรรษา พรรษาเนี่ยโยมถ้าจะแปลเนี่ยแปลว่าฤดูฝน จำเนี่ยคำว่าจำแปลว่าการพักอยู่ การเข้าพรรษาโยมถือว่าเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยตรง พระสงฆ์เนี่ยไม่จำพรรษาเนี่ยไม่ได้โยมเนื่องจากรูปใดไม่จำพรรษาเนี่ยถ้าว่าด้วย พระวินัยแล้วเนี่ยต้องอาบัติทุกกฎ การเข้าพรรษาปกติเนี่ยเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ของทุกปี หรืออาจจะเดือน8หลังถ้ามี8เดือน2หน ถ้าสิ้นสุดเนี่ยและสิ้นสุด วัน และสิ้นสุดในวันเข้าพรรษาในวัน ขึ้น15ค่ำเดือน11หรือที่เราเรียกว่าวันออกพรรษา สาเหตุโยมถ้าเราจะมาดูสาเหตุเนี่ย สาเหตุที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอนุญาตการจำพรรษาเนี่ยณสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลา3เดือนแก่พระสงฆ์นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีเหตุผลยังไง ก็มีเหตุผลเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยได้หยุดการจาริก เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันโยมเพื่อป้องกันความเสียหายจากการ ที่พระ สงฆ์เนี่ยจะเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้าน ที่ปลูกลงแปลงในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว ช่วงเวลาจำพรรษาตลอดทั้ง3เดือนนั้น เป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปี ที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในอาวาสหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เพื่อที่จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ ได้แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ได้แลกเปลี่ยนและสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์อีกด้วย ในวันเข้าพรรษาโยมและช่วงฤดูพรรษาตลอดทั้ง3เดือน พุทธศาสนิกชนไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะบำเพ็ญกุศล ด้วยการเข้าวัด ทำบุญใส่บาตรฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งสิ่งที่พิเศษจากวันสำคัญอื่นๆคือมีการถวายหลอดไฟบ้าง ถวายเทียนพรรษาบ้าง หรืออาจจะถวายผ้าอาบน้ำฝน หรือก็เรียกว่าผ้า วัดสิกสาดก แก่พระสงฆ์ด้วย เพื่อสำหรับให้พระสงฆ์เนี่ยได้ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา โดยในอดีตนิยมชายไทยเนี่ยเด็กผู้ชายไทยคนชายไทยเนี่ย เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเมื่อครบอายุบวชเนี่ยอายุบวชนี่20 ปี จะนิยมถือบรรพชาอุปสมบท เป็นพระสงฆ์เพื่ออยู่จำพรรษาตลอดฤดูกาลพรรษาทั้ง3 เดือน โดยพุทธศาสนิกชนไทยเนี่ยจะเรียกการบรรพชาอุปสมบทเพื่อจำพรรษาตลอดพรรษาว่าบวชเอาพรรษา และนอกจากนี้โยมในปีพุทธศักราช 2551 รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติอีกด้วย โดยในปีถัดมาเนี่ยยังไม่ได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วราชอาณาจักร ทั้งนี้เพื่อการรณรงค์ให้ชาวไทยเนี่ยตั้งสัตยาธิษฐานงดการดื่มสุรา ในวันเข้าพรรษาและในช่วง3 เดือนระหว่างฤดูเข้าพรรษา เพื่อส่งเสริมค่านิยมอันดีงามของคนไทย โยมถ้าเราจะมาดูความสำคัญและประโยชน์ของการเข้าพรรษา ความสำคัญและประโยชน์ของการเข้าพรรษาเนี่ยที่อาตมาเนี่ยจะพูดให้ฟังเนี่ยมีอยู่โดยประมาณอยู่5ข้อ 1. ช่วงเข้าพรรษา เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ดังนั้นแล้วการกำหนดให้ภิกษุสงฆ์หยุดการเดินจาริกไปในสถานที่ต่างๆก็สามารถ จะช่วยให้พืชพันธุ์ของต้นกล้าหรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่ได้รับความเสียหายจากการเดินธุดงค์ของพระสงฆ์ 2. หลังจากเดินทางจาริกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนามาเป็นเวลา 8-9 เดือน ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงที่ให้พระสงฆ์เนี่ยได้หยุดพักผ่อน ก็ถือว่า ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย เป็นช่วงที่ให้พระสงฆ์ ได้หยุดพักผ่อนจากการจาริกไปในสถานที่ต่างๆ ส่วนข้อที่3เป็นเวลาพระภิกษุเป็นเวลาที่พระภิกษุสงฆ์จะได้ประพฤติ ปฏิบัติธรรมสำหรับตนเองและศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยตลอด จนเตรียมการสั่งสอนให้กับประชาชนเมื่อถึงวันออกพรรษา ส่วนข้อที่4เพื่อที่จะได้มีโอกาสอบรมสั่งสอน และบวชให้กับกุลบุตรผู้ที่มีอายุครบบวชก็คืออายุ 20 นั่นเอง อันเป็นกำลังใจสำคัญ อันเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป ส่วนข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษ เช่นการทำบุญตักบาตรหล่อเทียนพรรษา ไม่ว่าจะเป็นการถวายผ้าอาบน้ำฝน รักษาศีลเจริญภาวนา ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม งดเว้นอบายมุข และมีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาตลอดการเข้าพรรษา อันนี้แหละก็คือความสำคัญญาติโยมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน เนี่ยแหละคือความสำคัญและประโยชน์ของการเข้าพรรษา ถ้าเราจะมาดูที่มูลเหตุโยม มูลเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการจำพรรษาแก่พระสงฆ์ เราจะเท้าความในสมัยพุทธกาลโยม ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้วาง ระเบียบเรื่องการเข้าพรรษาไว้ แต่การเข้าพรรษานั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกปฏิบัติกันมาโดยปกติ เนื่องด้วยพุทธจริยาวัตร ในอันที่จะไม่ออกไปจาริกตามสถานที่ต่างๆในช่วงฤดูฝน เพราะการคมนาคมนั้นมีความลำบาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์ในช่วงต้นพุทธกาลเนี่ย มีจำนวนน้อยมาก และส่วนใหญ่เป็นพระอริยบุคคล จึงทราบดีว่าสิ่งใดที่พระสงฆ์ควรหรือไม่ควรกระทำ ต่อมาเมื่อมีพระสงฆ์มากขึ้น และด้วยพุทธจริยาที่พระพุทธเจ้าจะไม่ทรงบัญญัติพระวินัยไว้ล่วงหน้า ทำให้พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ทรงบัญญัติเรื่องให้พระสงฆ์สาวกเนี่ยอยู่ประจำพรรษาไว้ด้วย จึงเกิดเหตุการณ์กลุ่มพระสงฆ์ฉัพพัคคีเนี่ยโยม พากันเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกในที่ต่างๆ โดยไม่ย่อท้อทั้งในฤดูหนาว ฤดูฝน ในฤดูร้อน ทำให้ชาวบ้านพากันติเตียนว่า พวกพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไม่ยอมหยุดพักสัญจรแม้ในฤดูฝน ในขณะที่นักบวชในศาสนาอื่นเนี่ยพากันหยุดเดินในช่วงฤดูฝน การที่พระภิกษุสงฆ์จาริกไปในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าแม้จะใน ฤดูฝนอาจจะเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวบ้านได้รับความเสียหาย หรืออาจไปเหยียบย่ำโดนสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากินจนถึงแก่ความตายได้ เมื่อพระพุทธเจ้าทราบเรื่องนี้ทรง จึงได้วางระเบียบให้พระภิกษุเนี่ย ประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลา3 เดือนดังกล่าว ถ้าการเข้าพรรษานิโยมการเข้าพรรษาของพระสงฆ์เนี่ยถ้าอ้างตามพระวินัยก็คือข้อควรปฏิบัติ ตามพระวินัยเนี่ยพระสงฆ์รูปใดไม่เข้าประจำพรรษาณที่ใดที่หนึ่งเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงปรับอาบัติแก่พระภิกษุสงฆ์นั้นด้วยอาบัติทุกกฎ และพระสงฆ์ที่อาบัติอธิษฐานและพระสงฆ์ที่อธิษฐานรับคำเข้าพรรษาแล้วจะไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้ แต่ถ้าหากเดินทางออกไปแล้วและไม่สามารถกลับมาในเวลาที่กำหนดได้ เวลาที่กำหนดในที่นี้ก็คือก่อนรุ่งสางในวันถัดไป ก็จะถือว่าพระภิกษุรูปนั้นเนี่ยขาดพรรษา และต้องอาบัติทุกกฎ เพราะรับคำนั้น รวมทั้งพระสงฆ์รูปนั้นจะไม่ได้รับอานิสงส์พรรษา ไม่ได้อานิสงส์กฐินตามพระวินัยและทั้งยังห้ามไม่ให้นับพรรษาที่ขาดนั้นอีกด้วย นี่แหละโยม ก็คือการเข้าพรรษาของพระสงฆ์ในตามพระวินัยปิฎก โดยปกติแล้วโยมถ้าพระเข้าพรรษาเนี่ยบางทีโยมบางคนบางท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ การเข้าพรรษา เราสามารถไปค้างที่อื่นได้แต่เราต้องเขาเรียกว่าเราต้องลาพรรษาไป แต่การลาพรรษาในแต่ละครั้งเนี่ย เราลาพรรษาไปได้ไม่เกิน7ราตรีหรือ7วัน ในเมื่อที่จะเกิน7วันแล้วนั้นเราต้องกลับมาที่วัดโยมเพื่อที่จะมาต่อพรรษาแต่การที่จะไปลาพรรษานั้นหนึ่งต้องมีเหตุอันสมควร ที่จะลาพรรษาไป นี่แหละ เนี่ยโยมถ้าเราจะมาดูอานิสงส์ ถ้าถามถึงอานิสงส์การจำพรรษา ของพระภิกษุสงฆ์ที่จำครบพรรษาใน1พรรษาก็คือ3เดือน เมื่อพระสงฆ์จำพรรษาครบไตรมาสได้ปวารณาออกพรรษาแล้วเนี่ย และได้กรานกฐินย่อมได้รับอานิสงส์หรือข้อยกเว้นพระวินัยเนี่ยมีทั้งหมด5ข้อด้วยกัน 1. เที่ยวไปไหนไม่ต้องบอกลาก็คือ 1. ออกจากวัดไปโดยไม่จำเป็นต้องแจ้งเจ้าวาสหรือพระสงฆ์รูปอื่นก่อนก็ได้ แต่ถ้าตามมารยาทแล้วโยมพระวินัยอันนี้ก็ดีโยมแต่โดยมารยาทของคนเราเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเราควรที่จะบอกเจ้าบ้าน แต่อันนี้เนี่ยมันก็คืออานิสงส์การจำพรรษาเบื้องต้น แต่เวลาเราไปไหนเดินทางจาริกไปไหนไปทำธุระอะไรเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการเป็นพระเนี่ยต้องบอกเจ้าวาดต้องบอกอุปัชฌาย์ต้องบอกพระในวัด เพื่อที่จะได้รู้ที่มาที่ไปว่าไปวันที่เท่าไรกลับวันที่เท่าไร เพื่อกันความห่วงใย 2เที่ยวไปไม่ต้องถือไตรจีวรครบสำหรับ3ผืนโยม ครบสำรับ3ผืนแต่ในช่วงพรรษาเนี่ยถ้าจะไปไหนเนี่ยโยมพระเนี่ย ก็ต้องมีการคลองสังฆตรงสังฆติ ต้องมีการกรองสังฆติให้ครบ3ไตรแต่ถ้าเมื่อออกพรรษาแล้วเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยไม่ต้องถือไตรจีวรครบ3สำรับ3ผืนก็ได้3ฉันคณะโพธได้ก็คือการฉันคณะโพธนี่ก็คือการล้อมวงฉันได้การล้อมวงฉันภัตตาหาร กลุ่มเดียวกันได้4เก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนา การเก็บอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนาก็คือยกเว้นสิกขาบทข้อนิสกิยปจิตตีบางข้อ สามารถเก็บจีวรได้มากกว่า1ไตร ได้มากกว่า1โยม ส่วน5จีวรลาภอันเกิดในที่นั้นเป็นของพระภิกษุสงฆ์ ก็คือหมายความว่าเมื่อมีผู้มาถวายจีวรเกินกว่าไตรคลองเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้โดยไม่ต้องสละเข้ากองกลาง นี่ก็เป็นอานิสงส์โดยย่อมีทั้งหมด5ข้อของการจำพรรษา ของพระสงฆ์ที่ครบจำพรรษาโยม การเตรียมตัวในสมัยปัจจุบันโยมการเตรียมตัวเข้าพรรษาของพระสงฆ์ในปัจจุบัน การเข้าพรรษานี่ก็คือโยมก็คือการตั้งใจเพื่ออยู่จำณอาวาสใดอาวาสหนึ่งหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เป็นประจำตลอดพรรษา3เดือน ดังนั้นแล้วเนี่ยก่อนเข้าจำพรรษาพระสงฆ์ในวัดจะเตรียมตัวมีการเตรียมตัว โดยการซ่อมแซมเสนาสนะปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยก่อนถึงวันเข้าพรรษา เมื่อถึงวันเข้าพรรษาเนี่ยส่วนใหญ่พระสงฆ์เนี่ยจะลงประกอบพิธีอธิษฐานจำพรรษาหลังการสวดมนต์ทำวัดเย็น ซึ่งเป็นพิธีเฉพาะของพระสงฆ์ ซึ่งส่วนใหญ่จะลงประกอบพิธีณอุโบสถ หรือสถานที่ใดตามแต่จะสมควรภายในอาวาสที่จำพรรษา โดยเมื่อทำวัดเย็นประจำวันเสร็จแล้ว เจ้าอาวาสจะประกาศเรื่องวัสสูปนายิกาก็คือการกำหนดบอก ให้พระสงฆ์ทั้งปวงนี่รู้ถึงข้อกำหนดในการเข้าพรรษา ข้อกำหนดการเข้าพรรษาก็หนึ่งมีแจ้งให้ทราบเรื่องการเข้าจำพรรษาแก่พระสงฆ์ในอาราม แสดงความเป็นมาเนื้อหาวัสสูปนายิกาตาม พระวินัยปิฎก 3. กำหนดบอกอาณาเขตของวัดที่พระสงฆ์จะรักษาอรุณ หรือรักษาพรรษาให้ชัดเจน รักษาอรุณก็คือต้องอยู่ในอาวาสที่กำหนดก่อนรุ่งสาง จึงจะไม่ขาดพรรษา 4. หากมีพระภิกษุผู้เป็นเสนาสนคาหาปกะ ก็ทำการสมมุติเสนาสนคาหาปกะ ก็คือเจ้าหน้าที่สงฆ์นั่นเอง เพื่อให้เป็นผู้กำหนดให้พระสงฆ์รูปใดจำพรรษาณสถานที่ใดในวัด เมื่อแจ้งเรื่องดังกล่าวเหล่านี้เสร็จแล้วนี่โยม อาจจะมีการทำสามีจิกรรมก็คือการกล่าวขอขมาโทษซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างพระเถระและพระผู้น้อย และเป็นการสร้างสามัคคีกันในหมู่คณะอีกด้วย จากนั้นเนี่ยจึงทำการอธิษฐานเข้าพรรษา เพื่อเป็นพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดโดยการเปล่งวาจาว่าจะอยู่จำพรรษาตลอดไตรมาส โดยพระสงฆ์เนี่ยสามเณรทั้งอารามเนี่ยกราบพระประธาน3ครั้งแล้ว เจ้าอาวาสจะนำตั้งนะโม3จบ และจะนำเปล่งคำอธิษฐานเข้าพรรษาพร้อมกับคำภาษาบาลีที่ว่า อิมัสสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ นี่แหละ ซึ่งแปลเป็นภาคภาษาไทยได้ว่า หลังจากนี้ในแต่ละวัดจะมีข้อปฏิบัติแตกต่างกันไป บางวัดอาจจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ต่อ และเมื่อเสร็จแล้วอาจจะมีการสักการะสถูปเจดีย์ต้นพระศรีมหาโพธิ์ภายใต้วัดอีกตามที่จะสมควร เมื่อพระสงฆ์อธิษฐาน เมื่อพระสงฆ์สามเณรกลับที่พักของตนแล้ว อาจจะอธิษฐานพรรษาซ้ำอีก เฉพาะเสนาสนะของตนก็ได้ โดยการกล่าววาจาอธิษฐานเป็นภาษาบาลีตามที่เขากำหนด การศึกษาพระธรรมวินัยโยม การศึกษาพระธรรมวินัยของพระสงฆ์ไทยในปัจจุบันนี้ส่วนมากในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็จะมีการศึกษาพระธรรมวินัย บวชแล้วเนี่ยหนึ่งต้องได้เรียน ต้องได้ศึกษาพระธรรมวินัย ต้องได้ช่วยงานวัด หนึ่งเมื่อบวชเข้าแล้วเนี่ยต้องได้ศึกษาหนึ่งต้องได้ศึกษานักธรรมโยมนักธรรมก็คือการศึกษาเกี่ยวกับในทางพระพุทธศาสนานักธรรมเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น4วิชา ก็มีการเรียงความแก้กระทู้ธรรม การเรียงความแก้กระทู้ธรรมเนี่ยถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆโยม ก็เหมือนเราเขียนกัณฑ์เทศน์นี่แหละ พระที่เขาเทศเก่งๆเนี่ยโยมไม่ว่าจะเป็นคนเทศดังๆนี่ก็ส่วนมากจะผ่านการเขียนกระทู้ธรรมกันมาทั้งหมด แล้วก็จะมีวิชาธรรมวินัยมีวิชาธรรมวิภาค มีวิชาพระพุทธ มีวิชาพระพุทธ มีวิชาพระพุทธศาสนา แล้วก็มีวิชาธรรมวิภาค วิชาพระพุทธศาสนา เรียงความแก้กระทู้ธรรม และวิชาวินัย ซึ่ง4วิชานี้ก็เป็นวิชาหลักๆในการเรียนนักธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าในปัจจุบัน ซึ่งการที่จะได้แต่ละปีนิยมเขาจะจัดสอบ1ครั้ง ก็จะจัดสอบ1ครั้ง ถ้าใครสอบไม่ผ่านเนี่ยปีหน้าก็ต้องลงชื่อสอบใหม่โยม ก็มีทั้งนักธรรมตรี นักธรรมโท นักธรรมเอก นี่ในส่วนของนักธรรม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบาลีโยม เรียนภาษาบาลี อันนั้นก็จะ เพิ่มความยากขึ้นอีกในระดับหนึ่ง นี่แหละโยมการที่ บวชเข้ามาแล้วเนี่ย จะต้องได้ศึกษาเล่าเรียน แต่มาในปัจจุบันในการศึกษาพระธรรมวินัยในช่วงเข้าพรรษาในประเทศไทยเนี่ย ก็ยังต้องจัดเป็นกิจสำคัญของสงฆ์ โดยพระสงฆ์ที่อุปสมบททุกรูปเนี่ยเหมือนที่อาตมาภาพได้คุยไปว่า แม้จะอุปสมบทเพียงชั่วเข้าพรรษา3เดือนก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องศึกษาพระธรรมวินัยเพิ่มเติม ปัจจุบันเนี่ยพระธรรมวินัยเนี่ยถูกจัดเป็นหลักสูตรของคณะสงฆ์ ในหลักสูตรพระธรรมจะเรียกว่าธรรมวิภาค พระวินัยเนี่ยเรียกว่าวินัยมุข รวมเรียกว่านักธรรมในชั้นต่างๆที่เคยได้กล่าวไปในเบื้องต้น โดยจะมีการสอบไล่ความรู้พระปริยัติธรรมในช่วงออกพรรษา เรียกว่าการสอบธรรมสนามหลวงนั่นเอง การสอบธรรมสนามหลวงส่วนมากเนี่ยอาจจะจัดในช่วงขึ้น9ถึง12ค่ำเดือน11อาจจะสอบนักธรรมชั้นตรีสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ย และช่วงวันแรม2ถึง5ค่ำเดือน12โดยประมาณโยม โดยประมาณแล้วก็การจัดสอบเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยิ่งช่วงนี้ สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยอาจจะต้องดูการประกาศ ของ คณะสงฆ์อยู่เนืองๆเพราะว่า มันจัดสอบเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แต่สมัยนี้นี่เราต้องดูว่า ต้องดูประกาศว่า สอบได้หรือไม่เขาจะจัดสอบวันไหนเขาจะประกาศทางอินเทอร์เน็ตโยมสมัยนี้สะดวกสบาย อินเทอร์เน็ตเนี่ยพึ่งได้ทุกรูปแบบอาจจะไม่ว่าดูข่าวสารนู่นนี่นั่นดูความบันเทิงฟังเพลงฟังธรรมะ แล้วก็ โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็มีประโยชน์แล้วก็มีโทษเหมือนกัน และนี่ก็เป็นวันเข้าพรรษาโยมก็ได้มาพูดเกี่ยวกับการวันเข้าพรรษาในเบื้องต้น วันนี้วันเข้าพรรษาก็บางโยมบางท่านเนี่ยก็อาจจะ ไปทำบุญที่วัดอย่างเช่นเคยแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยบางวัดก็ บางวัดก็อาจจะประวารณาเข้าพรรษาตามพระวินัยโยม อยู่จำพรรษา3 เดือนเพื่องดการออกจาริกตาม พระบรมพุทธานุญาตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กำหนดเอาไว้ และท้ายที่สุดนี้โยม อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิสถานะองคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และมีบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วการาม ที่ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถณวัดสาริการามขอได้โปรดดลบันดาลให้โยมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละตลอดถึงปฏิภาณและธนสารสมบัติ หากผู้ฟังท่านหนึ่งท่านใดมีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งอื่นประการใดแล้ว ก็ขอให้ความมุ่งมา่ปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ และเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ทุกๆวันอาทิตย์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้าทางสวท.ตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์เจริญพร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทนเพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกลัวมัวเมาเคล้าไป